สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีหมู่เพื่อนทุกคน ฝนตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่สวนทุเรียนฝนตกอีกแล้ว ค่ำมาแลงมาแล้วก็ตกแล้วได้พี่น้อง ฝนนะก็ได้ ช่วงนี้ก็บ่ได้ยากหดทุลงทุเรียนเด้อพี่น้อง เรื่องน้ำเรื่องในนะ บ่ได้ยากเปิดหดพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่นะ เห็นบ่ ตกมาแล้วฮะ ตกมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ถ้าได้มาค่ำๆ แลงๆ มาซี้นะพี่น้อง ตกโลด ประมาณ 4 โมง 5 โมงนี่เริ่มตกโลดพี่น้อง ฝนนะ คือสิแม่นเข้าหน้าฝนแล้วบ่พี่น้อง ช่วงนี้เนาะ อยู่สวนทุเรียนนี่เข้าหน้าฝนแล้วบ่เนาะ เบิ่งดูนะพี่น้อง ยังดีนะ ยังไปหาเก็บเสือกฟางแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เสือกฟางที่ไอ้ตัดอันลูกทุเรียนลงหั้นนะพี่น้อง ตัดลงแล้วก็พ่อค้าเพิ่นตัดลงแล้วก็เพิ่นตัดเสือกฟางลงนำ เพราะว่าโตที่เฮาต้าเอาไว้นั่นเด้พี่น้อง ยังดียังไปเก็บแล้ว ยังว่ายังไปเก็บไว้หัก มื้อนี้ก็บรรยากาศนะก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนคือฝนสิมาอีหลี แล้วก็มาอีหลีพี่น้องเอ้ย ฝนก็ได้นะ เห็นบ่ ฝนตกพี่น้องเอ้ย ตอนนี้นะฝนตก ตกอย่างแฮงเลย ฝนตกแล้วพี่น้อง สวนทุเรียนฝนตกอีกแล้ว ประมาณ 4 โมง 5 โมงนี่คือตกมาโลดได้พี่น้อง แต่ละมื้อก็ได้ เข้าหน้าฝนแล้วบ่เนาะ ฝนคือตกดีแท้เนาะพี่น้อง ฝนคือตกดีแท้บัดทีนี้ เห็นบ่พี่น้อง ฝนนะแฮงๆ เบิ่งว่านะ เบิ่งพู้น ต้นมะพร้าวนะ ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย อย่างแฮงเลยนี่ ตกอยู่ลงจาก ตกก็ตกงามๆ พี่น้องเอ้ย บ่ได้มีลมมีแรงเนาะ เพิ่นตกให้คักๆ พี่น้อง ตั้งใจตกหดหมากทุเรียนให้ดีได้พี่น้อง เห็นบ่ฮะ ฝนตกพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกว่าสิได้เปิดน้ำหดแล้วเนาะ เพราะว่าบ่ได้ตกหลายมื้อเลยพี่น้อง เป็นทิตย์แหละ เพิ่นมาตกให้อีกบัดทีนี้ เพิ่นมาตกให้อีกบัดนี้คือสิบ่ได้เปิดแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำก็ได้ ตกแบบซี้ก็ได้หลายมื้ออยู่ได้พี่น้อง ตกแบบนี้ก็สิได้หลายมื้ออยู่พี่น้องเอ้ย ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่สวนทุลงทุเรียนฝนตกแล้วเด้อ ฝนตกอีกแล้ว สิเข้าหน้าฝนแล้วบ่เนาะพี่น้อง ฝนคือตกดุแท้เนาะบัดทีนี้ บ่ได้ตกประมาณทิตย์หนึ่งนี่แหละพี่น้อง บ่ได้ตกประมาณทิตย์หนึ่งแล้วก็เฮาก็เริ่มตกมาอีกวันนี้นี่ เฮาก็เริ่มตกมาอีกวันนี้นี่ โยนลงอยากจากๆ เลยพี่น้องเอ้ย พู้น นะ แท้จริงก็ยังบ่ได้ค่ำได้พี่น้อง นี่ยังบ่ได้ค่ำ เฮาก็ 3 โมงกว่านี่มั้งบ่ฮะ 3 โมงหา 4 โมงนี่แหละพี่น้อง ตอนนี้นะ บ่ได้เบิ่งโมงซ้ำตอนที่ถ่ายก็ได้ คืออันนี้ถ่ายแล้วน่ะคือลงเลยได้พี่น้อง นี่ถ่ายแล้วก็ลงเลยโลด เพราะว่าบ่ได้ถ่ายไว้เนาะ มีแต่ถ่ายแล้วก็ลงเลยโลด เห็นบ่ เวลามื้อบางมื้อเนาะพี่น้อง บางมื้อก็เป็นบางมื้อก็ บางมื้อก็ได้มื้อสองคลิป บางมื้อก็ได้มื้อละคลิปพี่น้องเอ้ย เพราะว่าถ่ายแล้วก็ลงเลยนะ ถ่ายแล้วก็ลงเลย เพราะว่าคือบ่ได้ถ่ายเก็บไว้พี่น้อง อันนี้คือการที่ถ่ายแล้วก็คือลงเลย เอาให้เบิ่งส่ำนี้ก็ได้พี่น้องเด้อ